อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์นะคะ เน้นย้ำให้บุคลากรค่ะ ปฏิบัติหน้าที่โดยยึดแนวทางนโยบายของคสช.ในการนำเสนอข้อมูลและข่าวสารที่ไม่สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในสังคมค่ะ นายอภินันท์จันทรังสีอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ ร่วมกับผู้แทนจากกองทัพภาคที่ 4 และกกต.ประชุมเชิงปฏิบัติการชี้แจงแนวทางการดำเนินงานตามแผนรถแมพของคสช.ให้กับบุคลากรของกรมประชาสัมพันธ์ และอาสาสมัครประชาสัมพันธ์ประจำหมู่บ้านและชุมชนที่เป็นเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ภาคใต้ โดยอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ค่ะได้เน้นย้ำให้บุคลากรของกรมประชาสัมพันธ์นั้นดำเนินงานตามแนวทางของคสช.ในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทั้งด้านวิทยุและโทรทัศน์ที่เป็นการสร้างความเข้าใจไม่ก่อให้เกิดความแตกแยกและลดความขัดแย้งของประชาชนทุกฝ่ายเพื่อเดินไปสู่ความสำเร็จของการปฏิรูปประเทศ ทั้งนี้นะคะกรมประชาสัมพันธ์นั้นได้จัดประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อสร้างความเข้าใจในแนวทางปฏิบัติของคสช.ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นที่แรกค่ะ